สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Racing Master ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนวแข่งรถนะครับ ซึ่งจะเป็นเกมของทางค่าย Netease ตอนนี้จะเปิดทดสอบรอบที่ สอง แล้วเรียบร้อยนะสำหรับใครที่สนใจนะครับ เป็นสายแข่งรถอยู่แล้วนะ ไม่ควรจะพลาดเลยนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันมีจำกัด ไอ ดี ด้วย ดังนั้นรีบๆโหลดนะครับ ลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยดีกว่านะครับ มากดเข้าไปเลยนะครับผมอ่าภาพสวยน่าเล่นมากๆนะครับสำหรับเกมนี้ นี่อ่ะเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นหน้าเมนูนะครับของทางตัวเกมนั่นเองนะครับ แล้วก็รถที่เห็นอยู่นะครับจะเป็นรถของผมเองนะที่ผมได้มานะครับผมอ่าแล้วก็ตอนนี้ตัวเกมมาทดสอบใช่ป่ะ มันจะมีอะไรแจกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เราสามารถที่จะไปซื้อรถหรือว่าไปเปิดแบบกาชาหารถใหม่ๆได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของตรงนี้กันก่อนนะครับเนี่ยตัวรถนะครับดูตรงไมค์ค่ะนะตอนนี้ผมจะมี Ford กับนิสสันนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นนิสสันเนาะอันนี้จะเป็น Ford นะครับสามารถที่จะมาทำการจูนรถได้นะครับเนี่ยกดเข้ามาแล้วก็มีการแบบว่าเข้ามาจูนนะครับใส่เครื่องใส่อะไรเข้าไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำการอัพกงอัปเกรดได้ด้วยนะครับโดยการใช้เงินจากด้านบนตรงนี้นะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองอะนะครับผมอ่าสามารถจูนได้ไหมฮะแบบนี้เป็นต้นนะครับผมอ่ารถไหนที่เราได้ใหม่ๆมานะครับแล้วก็สามารถที่จะมาจูนได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวเราลองไปแข่งก่อนก็แล้วกันนะครับตรงนี้จะเป็นหน้าเมนูหลักแบบนี้เนาะซึ่งในส่วนของหน้าเมนูตรงนี้เนี่ยนะครับก็เราจะมาตรงแมตช์แข่งขันตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับมากดเข้าไปดูบรรยากาศครับนี่ฮะแล้วก็เข้ามาที่ตรงควิกตรงนี้เลยนะครับเป็นการแบบแข่งขันโซโล่แล้วก็มีแบบทีมด้วยนะครับมากดเข้าไปเลยนะครับเอาแบบโซโล่แล้วกันนะฮะนี่มันก็จะพาเราเข้ามาหน้านี้นะครับสังเกตเห็นไอ้ตรงบวกบวกไหมนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกดบวกเพื่อที่จะทำการเชิญเพื่อนได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมไม่มีเพื่อนนะก็เดี๋ยวกดหาแมตช์ก่อนแล้วกันนะครับมากดไปนะครับมันจะมีระยะเวลาบอกนะครับว่าเราจะต้องเจอคู่แข่งนะตอนไหนอะไรยังไงนะครับผมโอเคอันนี้เอ่อผมจะเอาอีกคันนึงไม่ได้เหรอวะอ้าวกลายเป็นคันนี้ซะงั้นนะครับอ่าไม่เป็นไรนะครับลองไปแข่งดูก่อนนะครับว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงนะครับผมอ่ารอให้มันนับถอยหลังก่อนนะครับนี่พร้อมลุยแล้วอ่ะในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรถของคู่แข่งนะครับหลายๆคนเนาะนะครับผมซึ่งก็จะบอกนะว่าใครชื่ออะไรยังไงบ้างนะครับผมใช้รถยี่ห้ออะไรประมาณนี้นะครับ มาแล้วจ้านี่อ่าแล้วก็เมืองเนี่ยมันจะมีการสุ่มไปได้เรื่อยๆนะนี่ครับโอเคดูดิภาพค่อนข้างสวยมากๆนะครับผม มาแล้วครับนี่เราสามารถกดเปิดปิดไฟตรงนี้ได้ด้วยนะเห็นไหมอ่ามีรูปบอกด้วยนะครับว่าใครเป็นใครบ้างนะฮะเอาละครับพร้อมลุยครับผม โอเค อันนี้รอ player ใช่ไหมเนี่ย รอคนเข้ามานะครับ คนที่มันยังโหลดอยู่อ่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ มากดไปเลย อันนี้ผมตั้งค่าปุ่มไว้นะครับ จริงๆมันจะมีคันเร่งให้เหยียบด้วยนะฮะ มาแล้ว นี่ เราสามารถกดลงกด drift ได้นะครับ เข้ามาตอนแรกตัวเกมมันจะสอนอยู่นะฮะ ไปแล้ว ผมจะได้อันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ย เอ้หมุนหมุนหมุน สวยสวยสวย อย่าชนนะเออ เอาละครับ แล้วตอนนี้อันดับที่สี่ครับผม ขออย่าเป็นอันดับรั้งท้ายก็พอแล้วนะฮะ เพราะว่ารถผมไม่ได้แต่งอะไรมาเยอะด้วย อย่าแซงเรา อย่าแซงเรา เอ้ย นี่ไงชนเลย โอเค สวยงาม เอาแล้วครับ เก็บอันดับไว้ มันตามหลังมาติดๆเลยอ่ะ มาครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยชาชน เรียบร้อย งานนี้ เฮ้ย ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เอาแล้วครับ โอ้ แต่เครื่องเขาแรงว่ะ พวกหน้าหน้า อุ้ย เอ๊ะ very good ไปครับ โอ้โห ห่างกันมาก เข้าเส้นชัยแล้วครับตอนนี้ โอเค เรียบร้อยก็เป็นอันว่าได้อันดับสี่มาครองนั่นเองนะครับผม โอ้โห นี่ฮะ แล้วก็จะมีการบอกนะครับ สถิติระยะเวลาเราแข่งไปได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำการแอดพงแอดเพื่อนได้ด้วยนะครับผมประมาณนี้ ดูไฮไลท์ได้ด้วยนะ ดูรีพง replay อะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะครับ อ่า อันนี้โอ้รถเขาแต่งมาครับผมสีทองเลยทีเดียว <laughs> โอเค เรียบร้อยนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะในส่วนของการแข่งนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับออกไปหน้าเมนูหลักกันก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ อืม เดี๋ยวผมจะพามาดูตรงในส่วนของเมนูตรงนี้เนาะนะครับ ซึ่งเขาจะมีให้เรามาทำการแบบว่าเนี่ยกดสุ่มหารถได้ด้วยนะครับ นี่ฮะ อ่า แล้วเราก็เนี่ยครับกดเอ่อสุ่มตรงนี้ครับ สิบคันเลยทีเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้รถอะไรนะ อยากได้ Lamborghini เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ก็ถ้าสุ่มไม่ได้เนี่ยผมจะไปซื้อเอา เพราะว่าตัวเกมเขามีแจกมาด้วยนะครับ เราสามารถซื้อได้นะฮะ มาลองสุ่มดูครับว่าจะได้อะไร มาแล้วนี่ มาแล้วครับ แต่เราต้องมาลุ้นว่าเราจะได้รถยี่ห้ออะไร โอเค มาครับ กดเปิดขึ้นไป มาแล้ว โอ้ เฮ้ย อ้าว ไม่ได้รถว่ะ โอ้ ผมก็เข้าใจว่าจะได้รถ <laughs> ถ้าเกิดจะเปิดอีกนะครับเนี่ยต้องกดซื้อแบบนี้นะครับเนี่ย อ่า ซื้อใบ ใบสุ่มมานะครับเนี่ย ที่เรามีอยู่ไม่พอนะครับผม เออ ดังนั้นก็เดี๋ยวผมจะไปซื้อรถเองดีกว่านะครับ สุ่มกาชา โอ้เมื่อกี้อย่างเซ็งเลยว่ะนะฮะก็มาดูตรงนี้ครับตรง store ตรงนี้นะครับ ผมกดเข้ามาเลยนะฮะแล้วมันก็จะมีรถขายอยู่นะครับ กดเข้ามาที่ตรง car นะครับผมนี่ฮะมีรถหลากหลายยี่ห้อเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Aston Martin บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะ Chevrolet อะไรพวกนี้นะครับ Ford Ford Honda นะครับ แล้วก็มีในส่วนของทางนี้ด้วยครับ Lamborghini นะครับที่ผมจะซื้อนะเนี่ยกดเข้ามาดู นี่ครับผม Lamborghini ดูดิ เห็นนะโคตรเท่นะครับผมเท่มาก นี่ผมต้องเอาคันนี้เลย พอปะวะ โอเค อันนี้มันเจ็ดแสนใช่ปะผมมีอยู่เท่าไหร่ เอ้ยไม่พอ <laughs> ผมมีอยู่แค่แสนเองแสนสามโอ้จบเลยไม่ก็อยากได้อะโอ้โหเวรกรรม จริง ๆ มันแจกมานะไอ้เจ้าทองตรงนี้นะครับ <laughs> อยากได้ Lamborghini จังเลยนะฮะงั้นก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะหารถคันอื่นแล้วกันนะครับ ผมดูก่อนว่าผมจะมีอะไรที่ผมสามารถซื้อได้ เดี๋ยวมาดูตรงนิสสันหน่อยดิเอ่อโอ้นิสสันต้องไปทำเอ่อ quest ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับถึงจะซื้อได้งั้นก็เอ่อมีรถไหนอีกนะ มีซูบารุด้วยว่ะปอร์เช่ก็มีนะนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบปอร์เช่เท่าไหร่อ่ะอ่ะก็ลองมาซื้อดูแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะได้รถใหม่ๆนะครับ ค่อยๆเล่นไปแล้วก็สะสมไปเรื่อยนะครับอืมอันนี้ก็น่าจะต้องทำคงทำ quest อะไรไปหรือเปล่านะครับผมประมาณนี้นะฮะสรุปก็ผมได้รถคันนี้มา <laughs> อย่างเดียวนะครับ ที่ผมไปเปิดมานะคันนี้แหละนะครับกะว่าจะเปิดให้แบบให้เห็นรถเจ๋งๆซะหน่อยโอ้โหก็เป็นอันว่าไม่ได้ซะงั้นนะครับผมได้รถมาแค่นี้นะฮะก็มีตรงนี้กดเข้ามาตรง My Car อีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆมันมีปุ่มตรงนี้ให้เรากดเข้าไปแต่ว่ามันจะปลดล็อกตอนเลเวลห้านะครับ ตอนนี้ก็คือสามารถจูนได้อย่างเดียวตรงนี้นะครับผมอ่ะก็มาเพิ่มพวกเอ่อเครื่องพวกล้อพวกอะไรอย่างนี้เข้าไปเนาะนะครับเนี่ยใช้เงินตรงนี้ในการเพิ่มนะครับ เพื่อเป็นการจูนอะไรเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมนี่ฮะประมาณนี้นะครับ อืมนะนี่ครับจูนเข้าไปอ่าประมาณนี้แล้วก็ไปแข่งต่อนะครับ แข่งทำ quest นู่นนี่นั่น แล้วก็ให้มันปลดลงปลดล็อกอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมอืมมีอะไรเพิ่มเติมมาไหมนี่มีเอ่อ achievement ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาดูนี่ฮะกดเข้ามาเลยนะครับ นี่มีให้เรามากดรับของรางวัลได้ด้วยนะฮะก็กดไปเนี่ยค่อยๆทำ quest ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็มารับของรางวัลแบบนี้นะครับ เป็นเงิน cash ตรงนี้นะฮะเอ่อช่วงนี้เขาแจกค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ว่าต้องเล่นไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะฮะกดเข้ามาดูนี่ครับอันนี้จะเป็นเหมือนแบบโรงจอดรถของเราอะนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มีรถจอดเยอะๆเราก็ต้องซื้อมานะครับผมค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยๆนะนี่กดเข้ามาดูรถตัวเองได้ด้วยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับผมนี่อ่าแล้วก็สามารถจูนได้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับยังไงก็คลิปนี้เนี่ยผมจะเอามาฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับก็ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมอืมยังไงใครที่สนใจก็โหลดมาเล่นได้เลยนะลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับผมอ่ะไปแล้วครับสวัสดีทุกคนนะครับ